สวัสดีครับ ผมก้าวนะครับ พบกับผมได้เป็นประจำทางเว็บไซต์ www.caraudiomedia.net นะครับ กับช่วง Audio No Limit วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่พบกับผม แต่ผมมีพิธีกรหญิงนะครับ แล้วเขาไปไหนเนี่ย นัดกันไว้ที่เนี่ย หรือมาไม่ถูก น้องเอิญ น้องเอิญ หรือว่าอยู่ข้างในท่านผู้ชมตามผมไปเลยไหมครับ ลองเข้าไปดูข้างในกันครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องเอิญในช่วง Audio No Limit ทางช่อง Audio Channel นะคะ วันนี้น้องเอิญจะพาท่านผู้ชมมากินดื่มเที่ยวกัน ไม่ว่าจะเป็น hangout เท่ๆ ผับฮิตๆและร้านอาหารเก๋ๆค่ะ เอ๊ะ แต่น้องเอิญนัดพิธีกรชายไว้ที่นี่นะคะ ตอนนี้ไปไหนนะ พี่คะโทษนะคะ เห็นพิธีกรชายเอิญไหมคะ หนีไปไหนแล้วอะ
น้องเอิญ น้องเอิญจะอยู่ในลังเบียร์เหรอ น้องเอิญอยู่กับหนูหรือไงเนี่ย นี่มันขยะนะ น้องเอิญครับ อ้าวเอิญ น้องเอิญ พี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามาเจอกันที่นี่คัลเลอร์บาร์ มาไม่ถูกหรือไงครับ
ทำไมจะไม่ถูกคะพี่ก้าวร้านคัลเลอร์บาร์เนี่ยมาง่ายง่ายอยู่ย่านทาวินทาวน์ตรงข้ามแอดพาร์คนี่เองค่ะ
โอเค ตอนนี้เราสองคนมาถึงร้านแล้วนะครับ เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับน้องเอิญ
ค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้น้องเอิญมีความยินดีมากที่ได้มาสัมภาษณ์พี่วัดเจ้าของร้านคัลเลอร์บาร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่วัด
สวัสดีครับ
น้องเอิญอยากรู้นะคะพี่วัดว่าคัลเลอร์บาร์เนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
คัลเลอร์บาร์เปิดมาปีครึ่งแล้วครับเกือบ2 ปีเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้เราจะครบรอบ2 ปีครับ
โหยก็นานอยู่แล้วนะคะพี่วัด
แล้วคอนเซปต์ของร้านนี้แหละครับว่าเป็นยังไงบ้างพี่วัด
คือคอนเซปต์ของร้าน เราชื่อคัลเลอร์บาร์ South 90 ใช่ไหมครับเราคอนเซปต์เราก็คือเราจะเปิดเพลงยุค 90 ยุคสมัยที่เราเติบโตกันมา อะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ร้านบรรยากาศร้านก็จะเป็นร้านแบบว่ายุค 90 มีของเล่นของสะสมอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นของที่สะสมกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็ คุยกันว่าเราอยากทำร้านเราก็เลยแต่งร้านในแนวที่เราอยากได้คือยุค 90 ที่เราอยากได้เพลงก็เหมือนครับเพลงก็เหมือนกันครับเราจะใช้เพลงยุค 90 เกือบทั้งหมด เป็นส่วนใหญ่ก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ
แล้วพี่วัดทำยังไงอะครับผมอยากรู้ว่าที่ทำให้ลูกค้าที่นี่ติดใจในร้านคัลเลอร์บาร์แล้วกลับมาเที่ยวกันบ่อยๆอย่างเงี้ยครับพี่วัด
อ๋อ ก็คงเป็นเรื่องของความกันเองความเป็นกันเอง ที่เรามีให้กับลูกค้าแล้วก็ คุณภาพของอาหารเครื่องดื่ม ที่เราจะคอยเช็คอยู่ตลอดเวลา แล้วก็บรรยากาศที่สบายๆ เรามีทั้งโซนข้างในและข้างนอก คือข้างนอกถ้าเกิดคุณอยาก นั่งชิลๆคุยกับเพื่อนคุยงานคุยหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวแล้วแต่ครับข้างนอกก็นั่งสบายๆข้างในก็มีดนตรีฟัง อะไรอย่างเงี้ยครับเรามีสองบรรยากาศอาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารรสจัดนิดนึงอันนี้เป็นคอหมูคั่วเกลือครับ
ค่ะ
ก็เป็นคอหมูไปคั่วกับเครื่องเทศ อร่อยมากครับออกบ่อยมากแล้วก็ จานที่สองเป็นกุ้งแซ่บวาซาบิถ้าปกติจะเป็นกุ้งปรุงใช้น้ำปลา ตอนนี้เราเพิ่มวาซาบิเข้าไป
ให้มีรสชาติจัดจ้าน
เพิ่มความจี๊ดจ๊าดจัดจ้านครับแน่นอน อีกจานหนึ่ง ขาไก่เยอรมันคือก็เป็นไก่ที่ไปหมัก น้ำหมักเหมือนน้ำหมักขาหมูครับแต่ว่าเป็นไก่แทน
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ อันนี้เป็นขาดไม่ได้เลยครับขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ลูกค้ามาต้องสั่ง
ใช่ครับ ซุปเปอร์ขาไก่
ค่ะ
ครับ
น้องเอิญชอบกินฮะอันนี้ขาไก่นะฮะ
เอ่อค่ะ
นะฮะ
เออชอบกินทุกอย่างนะคะ
ลองได้เลยครับลองเชิญทานได้เลยครับ
ค่ะ งั้นอันนี้เม
อันนี้เมนูมาใหม่ครับ
นูมาใหม่ไม่ต้องเสิร์ฟพี่ก้าวนะคะ
ปลาช่อนโบราณ อันนี้ก็ออกบ่อยเหมือนครับก็คือเป็นปลาช่อนไปทอดก่อนแล้วก็ทำน้ำยำราดมา
ดูเครื่องเยอะมากเลยนะ
จี๊ดจ๊าดมากครับ
เดี๋ยว
สรุปแล้วอาหารที่นี่นะครับถูกใจผมและน้องเอิญมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงต้องให้เวลาน้องสองคนลุยต่อ
ผมกับน้องเอิญก็อยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับแวะมาที่ร้านนี้นะครับ Color Bar นะครับมาชิมอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะน้องเอิญและพี่ก้าวก็ขอขอบคุณพี่วัดเจ้าของร้าน Color Bar มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วช่วงนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะ
ADX และ Merlon เครื่องเสียงติดรถยนต์ชั้นนำจากประเทศอเมริกาครับ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
ครับผม
ถ้าอยากรู้ว่าเดือนหน้าเราจะพาไปที่ไหนติดตามกับเราได้ช่วง
Audio No Limit
กินเที่ยวช็อปไม่มีลิมิตค่ะ
ครับทางเว็บไซต์ www.caraudiomedia.net ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่เตรียมไปคุยกับพี่เขาเลย
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับเจ้าของร้านเลย
ใช่ครับนั่งนี้เลยครับผม
แล้วเรื่องไมค์เนี่ยจะแบบ
มายังไงดีต้อง
ไม่อันนี้ใช้ไม้สาย
มองไม่เห็นเดี๋ยวนะมองไม่เห็นนิ้วเอาลงมาหน่อย ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเอิญในช่วง Audio No Limit ทางช่อง Audio Channel นะคะ เอิญกลัวเทคหลายรอบอย่าว่านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยครับ เอาเลยครับ
คนดัง